คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 13 ธันวาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันพุธ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns เปิดบ้าน Talking Stick Resort Arena 10 โมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนของสะพานทอง Golden State Warrior ครับทีมขวัญใจมหาชนของแฟนบาสชาวไทยครับ โดยโค้ชของ Phoenix Suns คือแฟรงค์โวเกอร์วันนี้จะได้ดวลกับยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์ครับช่วงหลังฟอร์มตกจริงๆ Phoenix Suns เกมล่าสุดครับก็แพ้มา 2 เกมรวดครับเกมล่าสุดแพ้กับราชันซาคราเมนโตคิง 106-114 ในเกมที่ไม่มี KD เควินดูแรนต์ครับ เดวินบุ๊กเกอร์กดสูงสุด 28 แต้ม 7 รีบาวด์ 7 แอสซิสต์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอครับเสริมด้วยเจ้าเอริกกอร์ดอน 19 แต้ม 3 แอสซิสต์และเซนเตอร์ของทีมอย่างโจเซฟเนอร์กิต 15 แต้ม 9 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์สุดท้ายซันพ่ายคิงคาบ้านครับ ส่วนผลงานของ Golden State Warriors ครับก็พลาดท่าให้กับ Oklahoma City Thunder ในเกมเยือนครับ 136-138 ในช่วงต่อเวลา ผู้ทำสกอร์สูงสุดนี้ไม่พ้นสตีเฟนเคอร์รี่ 34 แต้ม 6 รีบาวด์ 3 แอสซิสต์เสริมด้วยโจนาธานคูมินกา 24 แต้ม 12 รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลถือว่าเฉิดฉายสุดๆครับ แล้วก็เครทอมสัน 22 แต้ม 4 รีบาวด์แต่สุดท้ายครับสะพานทองก็พลาดในช่วงท้ายเกมเหมือนเดิม เอาละครับไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้ครับจากสำนักสื่อต่างประเทศคาดการณ์ 5 ผู้เล่นตัวจริงครับ ฝั่งเจ้าบ้าน Phoenix Suns น่าสนใจครับ point guard แน่นอนเดวินบุ๊กเกอร์ครับวันนี้จะได้ดวลกับสตีเฟนเคอรีในตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีมากๆครับ แต่อย่างไรก็ตามชื่อชั้นและฝีมือคงต้องยกให้กับสตีเฟนเคอรีเหนือกว่าเล็กน้อย ไปที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิง 3 คะแนนวันนี้เดือดสุดๆครับแบรดลีย์บิลจะได้ดวลกับเคลย์ทอมสันของสะพานทองครับ คู่นี้ผมขอให้คะแนนใกล้เคียงกันครับ เนื่องจากไม่ได้โดดเด่นทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ Small forward ครับเอริกกอร์ดอนมีความแม่นยำเรื่องการชูต3คะแนนจะได้ดวลกับแอนดรูว์วิกกินส์ครับครบเครื่องทั้งเกมรุกและเกมรับครับ ความเก๋าต้องยกให้กับวิกกินส์ครับแต่ความแม่นยำตอนนี้กอร์ดอนแม่นกว่า Power forward มัจจุราชร่างเทพอย่าง KD เควินดูแรนจะได้ดวลกับพี่บัวเขียวของสะพานทองเดมอนกรีนครับเกมรับก็ต้องยกให้กับเดมอนกรีนครับแต่เกมรุกคนละเรื่องครับ KD ดีกว่ามาก เซนเตอร์คุมวงในของทางด้าน Phoenix Suns เป็นจูซุปเนอร์กิชครับจะได้ดวลกับเควันลูนี่ของสะพานทองโกลเด้นสเตทครับ คู่นี้เกมรับถือว่าพอๆกันครับแต่เกมรุกผมมองว่าเจซุปเนอร์กิชดีกว่าครับเราไปดูรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้าน Phoenix Suns ครับต้องรอเช็ค Day to Day สำหรับเควินดูแรนต์อาการเจ็บข้อเท้าครับแต่ข่าววงในบอกว่าอาจจะลงสนามครับส่วนเกรซันอัลเลนนะฮะลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนจากอาการบาดเจ็บ Golden State Warriors ครับขาดคนสำคัญแค่เกรี่เพตันทูเท่านั้นครับ และนี่ก็เป็นโฉมหน้าตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้าน Phoenix Suns line-up นี้น่าจะประกอบไปด้วยเดวินบุ๊กเกอร์แบรดลีย์บิลเอริกกอร์ดอนเควินดูแรนต์และเจซุปเนอร์กิชครับ ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors ครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยแม่ทัพอย่างสตีเฟนเคอร์รีเคลย์ทอมสัน แอนดรูว์วิกกินส์เดมอนกรีนและเควอนลูนี่ Phoenix Suns เจ้าบ้านรั้งอันดับ 8 ในสายตะวันตกครับลงเล่น 22 เกมชนะ 12 แพ้ 10 ครับส่วน Warrior ฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ดีครับลงเล่นไปแล้ว 22 เกมชนะได้แค่ 10 เกมเท่านั้นครับ win rate ไม่ถึง 50% และการจับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับเดวินบุ๊กเกอร์ 27.4 แต้มต่อเกมในฤดูกาลนี้เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 48% ครับจะได้ดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอร์รีครับฤดูกาลนี้ยังคงยอดเยี่ยม 29.4 แต้มต่อเกมและเปอร์เซ็นต์ field goal ของสตีเฟนเคอร์รีในฤดูกาลนี้อยู่ที่ 48% และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกว่าเป็นบาสถูกคู่ถูกราคาอีกแล้วครับก็มีแฟนบาสทั่วโลกครับที่เป็นแฟนคลับของ Phoenix Suns แล้วก็สะพานทอง Golden State Warriors ครับเกมนี้ Phoenix Suns มีความได้เปรียบครับเนื่องจากมีการได้แบรดลีย์บิลกลับมาเล่นอีกครั้งครับแล้วก็เป็นเกมในบ้านครับต้องมาเจอกับสะพานทองในช่วงฟอร์มตกครับถือว่า Phoenix Suns เป็นโอกาสสำคัญที่จะกลับมาเก็บชัยชนะอีกครั้งครับผมคิดว่าเดวินบุ๊กเกอร์และเควินดูแรนต์น่าจะเก็บชัยให้ซันได้วันนี้เกิน 2 แต้มครับครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nba222 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ